สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Draconia Saga นะครับผม วันนี้จะมาบอกวิธีการหาเงินนะครับสำหรับตอนนี้เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับพลิกโอกาสเป็นวิกฤตหนักกว่าเดิมอีกเอาไม่ใช่นะ ก็ในส่วนตอนนี้ก็คือ ของทำ55 ตอนนี้ครับ ที่เราควรต้องรีบฟาร์มเลยเพราะว่ามันขายดีนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอก แต่ละชิ้นแล้วกันว่าอันไหนที่มันขายแล้วตอนนี้คือคนต้องการมากที่สุด ชิ้นแรกเลยก็คือหยกคลื่นน้ำตาโถมนะครับ ว่าอันนี้มันจะได้จากบอสโลกข้ามเซฟนะ ซึ่งอันเนี้ยแพงที่สุดแล้ว แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวตอน 60 65 เดี๋ยวมันก็มีของเซตใหม่มาทำนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำเซต55 แดงตอนนี้มันจะได้เปรียบคนอื่นมากเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ารอได้ก็ดึงไม่ไหวแล้วก็สามารถรอได้นะครับ ต่อไปที่อัปเดตวันนี้เลยก็คือคีบ ข้างเซอร์เพนเทียนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีในส่วนการเปิดโหมดนี้มานะครับ นี่เราสามารถมาหาได้เลยครับ จะมีทั้งโหมดยากกับฝันร้ายนะครับ ลงรัวๆได้เลย ลงรัวๆได้เลยครับ หมีลงไปก็ 2-3 ตาก็ได้อันหนึ่งนะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆขยันลงวันละ24 ชั่วโมงเลยก็ได้ครับ ถ้าเอารวยๆ ต่อไปเป็นในส่วนอะไรเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับผม ต่อไปตอนนี้ขาดตลาดที่สุดแล้วก็คือเจ้าคีบเซอร์เพนเทียนะครับ เพราะว่าทำเป็นในส่วนเซตสายแดงสายโจมตีสายดาบไขว้นะครับ ซึ่ง Lancer ค่อนข้างนิยมต้องทำ3ชิ้น สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น 10 เกมพร้อมกันสบายเลยครับเรามาดูกันนะครับ ราคาเริ่มต้น UVIP จะอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าถูกที่สุดในเมืองไทยแล้วครับณตอนนี้ถ้าเกิดเรามาเทียบกับแอปที่เปิดเหมือนกันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะราคาแค่ 12 บาทก็เพิ่มแค่ 2 บาทเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วน 4G แล้วก็ 60G กิกนะครับ ก็จะเยอะกว่านะครับ อย่าลืมกดโหลดใต้ลิงก์ของหมีด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะได้ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับแล้วก็เป็นในส่วนธนูหลายอาชีพก็ต้องถ้าเกิดจะเรียกว่าขาดตลาดรองลงมาจากทำอาวุธก็คงจะต้องเป็นเซตนี้แน่นอนนะครับซึ่งเราก็สามารถหาจากในดันได้เดี๋ยวมีค่อยบอกนะครับ ต่อไปเซตแรกที่ทำง่ายที่สุดแล้วของไม่ค่อย ขาดตลาดมากก็คือคีบหนังของเซอร์เพนเทียนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนการค้าของผู้เล่นแล้วก็เราก็จะพบว่าตอนนี้อ้าวตะกี้มีอยู่ 1,000 คนดึงไปหมดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> คนเขาคงขี้เกียจไปรอทำแดงก็เลยไปทำฟ้าไปทำเขียวแทนประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าราคาของพวกนี้ก็จะติดดอยอยู่เดี๋ยวมีให้ดูนะครับ นี่ แคปเซอร์เพนเทียซึ่งหมีดึงทั้งวันทั้งคืนแล้ว <laughs> ดึงได้มาแค่10 ชิ้นเองนะบอกได้เลยว่าชิ้นหนึ่งใช้ทำตั้ง70นะ210 ชิ้นน่าจะดึงกันชาติหนึ่งได้นะครับดีไม่ดีเรารอไปรอเล่นใส่ของ60หรือไม่ก็ของแดง65ต่อก็ได้นะครับ ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ ต่อไปเป็นในส่วนชิ้นส่วนใหม่ที่เพิ่งมาใหม่นะครับเจ้าคีบซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆตอนนี้อยากปั๊มทองเอาวันละล้านถึง3 ล้านสามารถจัดได้เลยครับนี่ลงได้ลงขายได้เลยครับซึ่งตอนนี้เป็นราคาติดดอยอยู่เพื่อนๆสามารถลงขายได้ราคาแม็ก 20,000 ไปเลยครับแต่หมีไม่ทำนะหมีไม่ได้ทำเซตนี้นะครับก็เห็นปะ ขาย 20,000 มีแต่คนดึงหมดเลยครับเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกตอนนี้เราสามารถปั๊มได้เลยครับ เอาหมีขายไปเลยเพราะว่าหมีไม่ได้ใช้อยู่แล้วหมีจะทำเซตแดงนะครับ แล้วเมื่อวานหมีก็บอกคนอื่นด้วยคนอื่นก็คง <laughs> เรียบร้อยครับเสร็จ <laughs> เรียบร้อยนะเรียบร้อยเลยอย่างนี้ เรามาดูส่วนการหาทองนะครับตอนนี้อะไรรวยสุดแน่นอนว่าตอนนี้ต้องเป็นคีบข้างของเซอร์เพนเทียครับเพื่อนๆลงยากอะฝันร้ายเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติถามว่าเราจะลงมงกุฎไหมตอนนี้ราคากรงเล็บรูบิคอนอันละ 4,000 ไม่คุ้มครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนหาเจ้าหลังเซอร์เพนเทียตอนนี้ก็ขาดตลาดครับตอนนี้ก็ขาดตลาดอันละ10,000 20,000เหมือนกันนะเพราะสามารถหาได้ ต่อไปเป็นในส่วน หมวดที่3นะครับคีบรูบิคอนอันนี้ไม่แนะนำตอนนี้เขาไม่เล่นกันแล้ว สรุปคือถ้าลงจบไวสุดจะเป็นในส่วนล่ารูบิคอนครับขายเจ้าคีบหลังก็ได้นะยังไงยังไงก็ติดดอยตลอดคนดึง24ชั่วโมงแน่นอนนะครับในช่วงนี้อาจจะต้องแบบ คนดึงหนักประมาณ 3-4 วันพอคนครบหมดแล้วก็คงจะลงตลาดให้ดึงเงินเหมือนเดิมนะครับ และในส่วนตอนนี้เป็นราคาที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือคีบข้างเซอร์เพนเทียแน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็มีหลายชีพรอดึงอยู่ก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ถามว่าอาวุธตอนนี้ยังขายได้ไหมก็ยังขายได้นะอาวุธบางอาชีพอย่าง Lancer Dancer อาชีพยอดนิยมฮอตฮิตอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมหอกก็ยังราคา10,000อยู่เลยเห็นไหมครับแล้วส่วน Lancer ก็ เห็นไหมครับยัง10,000เลยแล้วก็ธนูก็ยัง10,000จะเป็นในส่วน wizard wizard ก็ยังแพงอยู่นะ <laughs> wizard 3,000 อาชีพคนเล่นน้อยครับต้องเข้าใจนะ อย่าว่าฉันนะ แต่ว่าในส่วนถ้าเกิดเป็นเกาะเกิดตอนนี้ก็ราคา10,000เห็นไหมจะ drop ของ50เพื่อนๆก็ยังสามารถขายได้ราคาอยู่นะครับเป็นหมื่นอยู่นะก็ยังดีแต่ตอนเปิดเซฟนี่40,000เลยเนาะตอนอัพเลเวล50ก็สรุปก็คือหาของ50ครับแล้วก็หาเป็นพวกของ ผสมคาร์บแดงออกมา55ก็ขายแพงหมดนะครับประมาณนี้ ให้เรียงระดับความสำคัญสำหรับคนไม่ทราบว่าอะไรแพงสุดนะครับหมีให้อันนี้แพงสุดเลยคือลูกแก้วต่อไปรองลงมาจะเป็นในส่วนเซตแดงคือในส่วนคีบนะครับรองลงมาก็ <coughs> ขออภัยครับรองลงมาก็จะเป็นในส่วนคีบเหมือนกันมันก็อันนี้มันอะไรวะเนี่ยคีบกับคีบเหรออ๋อมัน คีบคนละข้างแล้วกันอ่ะกูมึนไปหมดแล้วแล้วสุดท้ายเลยก็คือคีบหลังเซอร์เพนเทียซึ่งจะมีปล่อยตลาดแบบสามารถดึงได้เลยนะตอนเช้าหมีตื่นมาขายเป็นพันตอนนี้ดึงหมดแล้วคนขี้เกียจรอครับเขาก็ทำเลยเพราะว่าตอนนี้บางคนเขาแบบดัน CP ไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งหมีก็เป็นสายที่แบบชิวๆซิวๆแล้วไงไม่รีบอยู่แล้วนะครับ ของกากก็เล่นได้มันไม่ใช่ปัญหาครับ อันนี้หมีก็สรุปเรื่องราวให้หมดแล้วครับแต่ว่าถามว่าทำอย่างอื่นขายไหมพวกอาหารก็รวยนะแต่หมีบอกเลยว่าลงไอ้ตรงนี้รวยกว่า เราสามารถลงในเกมนี้ได้24ชั่วโมงเลยนะก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆขยันครับอย่างคนที่เขาขาย ทองใช่ปะที่หมีเห็นเขาขายทองกันอะ เขาลงวันละ24ชั่วโมงเลยนะลงแบบโอ้โหแบบตั้งแบบ วิธีลงนะครับก็เนี่ยเห็นไหมทีมจำนวนผู้เล่นแล้วเพื่อนๆก็กดเห็นไหมนี่ท่านรางวัลหมดแล้วนะต่อไปเป็นรางวัลช่วยเหลือซึ่งรางวัลช่วยเหลือเราต้องลงอย่างต่ำ20รอบต่อวันอยู่แล้วเพราะเราต้องค่าช่วยเหลือ 1,000 ครับค่าช่วยเหลือมีอะไรก็เอาไปปลดครับเอาไปปลดไอ้นี่ดาคายซึ่งสำคัญมากเลยนะ ดาคายตัวไหนครับเนี่ยนี่แต้มมิตรภาพเห็นไหมถ้าเกิดหมีขาดแค่400หมีจะได้ strength เพิ่มอีก20เลยเห็นไหม116ไป136ซึ่งหมีใส่ทั้งหมด5ช่องเลยครับก็เอาง่ายๆเลยก็20คูณ5ก็ strength 100ฟรีๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นควรนะครับยังไงก็ต้องพยายามนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เป็นเทคนิคการหาทองนะครับ เอาแบบเพื่อนหมีที่เขาปั๊มขายนะเขาวันหนึ่งประมาณ 15-24 ชั่วโมงเลยผัดกันเลยนะผัดกันลงไปเลย วิธีการลงก็คือเพื่อนๆก็เข้าไปลงเลยครับเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็กดเห็นไหมทีมจำนวนผู้เล่นแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ของหมีแบบเร็วๆหมีก็กดอย่างนี้แล้วก็กดจับคู่อัตโนมัติแค่นี้เองเห็นไหมมันก็จะขึ้นแล้วแต่ผมขอออกนะครับขออภัยครับแค่นี้ครับจบแล้ว ก็ขอให้คนปั้นทองกันอย่างมีความสุขนะครับขอให้ทุกคนมีทองไหลมาเทมา1ล้านถึง10ล้านกันทุกคนนะครับเพื่อนหมีที่เขาปั้นวันละ24ชั่วโมงวันละ3ล้านนะวันละ3ล้านทอง ขยันมากก็ได้เยอะขยันน้อยก็อย่างของหมีนี่ก็หมีมีงานทำเกมเยอะครับทำ10เกมบวกอันนี้หมีก็อาจจะแบบ ลงเอาประมาณสัก20รอบพอเอาแค่แต้มมิตรภาพหมีพอแล้วเหนื่อยเกินไปนะไม่ไหว ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันเผื่อใครมีคำถามสำหรับการปั้นทองก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ